สวัสดีครับพบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับสารพัด Channel ไม่ได้มารีวิวอาหารถูกแล้วอร่อยนะครับ ไม่ได้มาบอกว่าอาชีพไหนที่ถูกมองข้ามนะครับ วันนี้นะครับ สารพัด Channel จะมาขออวยพรให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามา ดูคลิปวิดีโอของ เรานะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับ หรือจะเดินทางไปเที่ยวนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกๆคนเลยนะครับ ผมขอให้รวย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 ต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ ประชาชนก็กำลังทยอย เดินทางกลับต่างจังหวัดกันนะครับ ก็ รถก็เริ่มแออัดนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ ก็ถือว่า วันหยุดนะครับ เทศกาลวันหยุด แต่ก็ ระวังตัวกันด้วยนะครับ ขับรถขับลานะครับ อย่าขับเร็วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ นะครับ ผมก็ กลับภูมิลำเนานะครับ หลายๆคนนะครับ อาจจะมีธุระปะปังนะครับ หรือบางคนอาจจะไม่กลับ นะครับ ก็ ล้างไม้ล้างมือนะครับ ลงปั๊มนะครับ แวะเติมน้ำมัน แวะเข้าห้องน้ำนะครับ ก็แมสกาดอย่าตกนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ สารพัด Channel ก็จะขอเป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ที่กำลังเดินทางกลับบ้าน นะครับ ผมขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ โชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ